อ่ะสวัสดีทุกท่านตอนนี้ชาวนาหลายๆคนนะก็มาดูแปลงนาของตัวเองหลังจากน้ำท่วมไม่ลดนะท่าน เออ
หาหวยนะต้องหวยนะ
อิหยังนะ
เอาตาย
เต่าตายฮะ
มันขาดคอ
เต่าตายเต่าก็เท่าไหร่เต่าเสียชีวิตนะทุกท่านโอ้ยน่าสงสาร
ขาดคอ
มันฆ่าท่อบ่
เมื่อวานสองตัว
เมื่อวานนี่สองตัวเต่าตายทุกท่านตายเท่าไหร่เอาใครที่ตีเป็นเลขได้ก็เอาล่องเบิ้งพี่น้องเอ้ยเต่าเท่าไหร่ตายคืออะไรตายก็คือศูนย์เต่าดิเต่าเรียกหยังเต่านะอ่าถูกมันคาท่อพี่น้องเอ้ยอืมเอาเต่าเสียชีวิตนะทุกท่านตอนนี้ชาวบ้านก็มาดูแปลงนาของเจ้าของคือบ่ใส่ท่อใหญ่ๆตั้งแต่ทีแรกรถอ่าใส่ท่อเฮาอันนี้เป็นหยังเนี่ยเออถ้าใส่ท่อใหญ่นี่คือสิลดไว้อยู่ดอกแต่ก็ว่าแล้วน้ำมันมาแต่ตักจะใส่เนาะใหญ่ก็คือเก่าแล้วเนาะเออเพราะน้ำมันมาหลายโพดไปได้ไปตรอดอยู่บ่เขานี่มันไหม้แล้วเนี่ยมืดครึ้มไหม้แล้วเนี่ยเออแต่แต่ทางพุ่นคือบ่รอดเลยเนาะแต่นี่รู้สึกเหมือนจะมีโอกาสอยู่เออแต่แต่ทางโน้นนี่มิดจิลีแล้วหาทางรอดไม่เจอ <laughs> เอ้ยข้าวตายหมดคือสิเขาแพงดอกปีนี้เบิ่งแล้วถือคือเก้าบ่เออเพิ่นบอกว่าน้ำท่วมข้าวตายหมดแต่ก็ข้าวก็ยังบ่แพงดอกซื้อพ่อค้าคนกลางมาซื้อกับชาวนานี่เขาไม่สิถือแต่ไปซื้ออยู่ลงฮะแพงลองซื้อกินบ้างดูนะแพงขนาดเออไปซื้อข้าวสารอยู่ร้านเขาบังดูเขาสั่งกิโลเท่าไหร่สี่สิบแล้วชั่วโมงนี้ข้าวสารโลละสี่สิบเออกินมื้อละจักโลบ่นี่พี่น้องเอ้ยอันนี้แปลงนาทั้งหมดเลยเห็นน้ำร่องๆนี่พี่น้องเอ้ยนี่เจ้าของนาเพิ่นมาเดินมาร้องไห้ตาซิบๆแล้วเออสิได้กินข้าวบ่นอบ่นี่โอ้ยหมดนี่ก็ลายอุ้มอยู่ด้วยนี่ไดนี่แปลงนี้กับแปลงพุ่นนี่พี่อ่าประมาณเสียหายเกือบสิบไร่เพิ่นว่าโอ้ ส่วนทางพุ่นนี่นับไม่ถ้วนไม่รู้กี่ไร่ ตายหมดแล้วหลายมือแล้ว เออ ไป สองตายายก็จักสิว่ายังไงพี่น้องเอ้ย หลงหนูจะขึ้นกับแม่เหรอ เออ เอา ข้าวตุยหมดนะท่าน เออ ชาวนาโอดโอน คำครวญร้องไห้ พี่น้องเอ้ย ข้าวตุยหมดเลย ดู นี่แปลงนา สองตายายมาทำปีนี้ปีแรก อันนี้ก็แปลงนาเนี่ยนี่หว่านข้าวแล้วนะท่านนี่ นี่ นี่หว่านข้าวแล้วนะ หว่านข้าวข้าวโตแล้วนะ แต่ว่าก็ตุยนะท่าน เนื่องจากน้ำขังมาหลายวันแล้วนะฮะตุยแบบ สนิทเลย ไม่มีโอกาสฟื้นเลย น้ำไม่ยอมลดให้ฟื้นเลย อืมอันนี้คลองคือตัวนี้ อันนี้คือคลอง นะครับอันนี้ไม่ใช่คลองอันนี้นะอันนี้คือทุ่งนา เอ่อ น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ท่วมคักท่วมแน่ ท่วมอีหลีหรอ เออ น้ำรอการระบาย โอ้จริงๆแถวนี้ต้องมีท่อหลายๆท่อหน่อย ใส่ท่อหลายๆอันหน่อย ท่อที่เขาใส่นี่ทุกท่าน นี่ นี่ นี่คือท่อ ท่อเล็กกระจิตเดียวเท่านิ้วก้อยนี่ พี่น้องเอ้ย ท่อเล็ก เอ่อพอท่อเล็กปุ๊บมันระบายไม่ทัน อืม มันระบายไม่ทันมันก็เลยเกิดปัญหาพี่น้องเอ้ย น้ำก็อึงตึงอยู่อย่างนี้ ทางที่ดีทางที่ด่วน คือ หาท่อมาใส่ใหญ่ๆ อ่าหาท่อใหญ่ๆมาใส่ เพื่อให้น้ำมันระบายได้ดีขึ้น เนี่ย นี่มันก็อึงตึงอยู่อย่างนี้นะท่านหลายเจ้านะประสบปัญหานี้นะฮะ เออตายหมดเลย ท่วม ไม่ให้โอกาสได้ฟื้นตัวเลย เออดูหน่อไม้ก่อนเอาไปฝากยายไรก่อน มีไหมหน่อไม้แถวนี้ เดี๋ยวไปดูหน่อไม้ก่อน เอาไปฝากยายไร มีไหมหน่อไม้โอ้อยู่ลึกไหม อยู่ลึกเกิน มันอยู่ลึกเกินทุกท่าน โอเคฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ